เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เฮ้ย เดี๋ยวนะ อ๋อ ไปเอาไอ้นี่มา อันนี้มันมีแสงอยู่ในตัว เออ หิไม่ต้องหิวแสงด้วยอันนี้ มีแสงอยู่ในตัวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเกี่ยวก่อน ขอเกี่ยวดีๆ เอ้ยมันไม่ได้เว้ย เป็นแมงกะพรุนเรืองแสงนะทุกคนอันนี้ ไม่รู้มีจริงหรือเปล่านะ แต่ว่า มันเกี่ยว ชิปเป่งเอ้ย สวยละ สวยละ มันเหมือนมันจะมันจะไม่เข้ากับมืออะเมื่อกี้ ถ้าลงไปเลยได้ไหม ให้มันลงไปเลยได้ไหม โอเค แล้วก็ตามไปนะ โอเค ให้มันลงไปนะ เฮ้ย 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 เมื่อกี้อะไรอ่ะ ผมต้องดึงมาให้ได้อ่ะ อย่างนี้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวขอโยกฝั่งนู้นก่อนเอาใหม่ไหม